สวัสดีฮะบอสฮะอนันทรภักดิ์ศรีตุลานนท์ฮะแห่งช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะวันนี้ฮะบอสจะมาแบ่งปันฮะเทคนิคทำให้คนชอบเพียง1 นาทีเท่านั้นนะ1 นาทีทำให้คนชอบเราได้เลย บอสมาแบ่งปันทั้งหมด4ข้อฮะข้อที่1คือ ยิ้มฮะ เมื่อไรก็ตามที่เรายิ้มฮะเราสังเกตไหมวันที่เรายิ้มมองหน้าคนอื่นคนอื่นเขาก็ยิ้มให้กับเราฮะ รอยยิ้มเป็นหน้าต่างของหัวใจฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ้มให้คู่สนทนาของคุณนะหรือคนที่คุณเจอในครั้งแรกฮะ มันหมายถึงคุณมอบความสุขให้กับเขาแล้วนะ การคุยการสนทนามันจะไหลลื่น จากการมอบความสุขด้วยรอยยิ้มที่คุณให้กับเขาฮะ ข้อที่2ฮะสบตา เมื่อคุณยิ้มแล้วการสบตาเป็นการบอกว่าสิ่งที่วันนี้เราเจอกัน หรือสิ่งที่วันนี้เราพูดกันมันคือความจริงใจที่คุณจะแสดงออกให้เขาเห็นจากการสบตาฮะ เพราะหลายๆคนเนาะเวลาที่พูดเรื่องไม่จริงหรือพูดเรื่องไม่ใช่จะพยายามไม่สบตากับคู่สนทนาจะก้มหน้า แคะเล็บมั่งกัดเล็บมั่งอันนั้นไปตามเรื่องของเขานะ แต่การสบตาเนี่ยจะทำให้คุณและเขาฮะรู้สึกดีต่อกันด้วยความจริงใจฮะ3ฮะ ชื่นชมเขาเพียงเรื่องเล็กน้อยฮะวันนี้ฮะถ้าคุณเจอหน้าใครเป็นครั้งแรกหรือคู่สนทนาของคุณ เพิ่งเจอกันเลยสิ่งแรกที่เราจะออกมาจากปากของเราคือการชื่นชมเขาฮะไม่ว่าจะเป็นชื่อไม่ว่าจะเป็น ทรงผมเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าอะไรก็ได้ชมเถอะแต่ไม่ใช่แบบว่า มันไม่โอเคนะถ้าชมแบบว่า ฝืนๆชมอ่ะเราต้องชมด้วยความจริงใจเสื้อสวยดีนะเนี่ยโหวันนี้สีแดงเข้ากับวันอาทิตย์เลยอ่ะ พร้อมกับรอยยิ้มและการสบตาฮะ นี่ไงกะอ่ะไอ้ข้อเดียวเท่านั้น การชื่นชมด้วยความ จริงใจที่คุณมีฮะมันคือทำให้เขาภาคภูมิใจในสิ่งที่เขามีเมื่อไหร่ที่คุณชื่นชมเขาจะรู้สึกดีกับคุณแหละเขาจะจดจำคุณได้เลยนะโอเคไหม และข้อที่4ฮะ ไม่ตัดสินเขานะ เพราะการตัดสินใครก็ตามฮะมันคือการที่คุณไม่ยอมรับเขาไกลๆถ้าตัดสินดีก็ดีไปแต่ถ้าตัดสินไม่ดีอ้าวการสนทนาครั้งนี้ ไม่มีคนไหนที่มีความสุขแน่ๆละวันนี้ <laughs> ฉะนั้นเราจะไม่ตัดสินคู่สนทนาของเรานะฮะ ให้เราเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นฮะ เช่นถ้าเขาจะใส่เสื้อสีเขียวกางเกงสีแดง อันนั้นมันก็ความสุขของเขาฮะ หรือเขาจะใส่ตุ้มหูข้างเดียว อันนั้นนั่นมันก็ความสุขของเขาอีกละฮะ ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็มองสิ่งที่คุณชอบ เห็นไหม ว่าเสื้อนี่มันไม่ถูกใจคุณก็มองไปที่อื่นใบหน้าของเขา รอยยิ้มของเขา หรือสิ่งที่เขาสนทนากับเราฮะ คำพูดคำจาของเขา มองข้ามในสิ่งที่ไม่โอเคออกไป เพราะวันนี้การตัดสินใครแปลว่าคุณไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เราเองหลายคนนะ แม้กระทั่งตัวบอสเองนะ ก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่ชอบทำอะไรแปลกๆนะ ใส่ถุงเท้าสองคู่บ้าง <laughs> พับขากางเกงบ้าง ทั้งที่กางเกงมันก็ไม่ได้ขายาวมากเกินไป แต่ก็ชอบพับขา เห็นไหม ใครจะคิดยังไงก็บอสก็ไม่สน <laughs> แต่บอสก็ชอบพับอ่ะ ชอบพับขากางเกง นี่ไง คนเรามันก็มีอะไรที่เขาชอบ มันอาจจะไม่ถูกใจเรา เหมือนที่เขาบอกว่าวันนี้ฮะ ถ้าคุณจะมีความสุขกับคู่สนทนาเนาะ เทคนิคที่จะมาให้เขาชอบ คุณต้องมองข้ามสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณต้องมองข้ามสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ดีอะ และมองหาสิ่งดีๆในตัวเขาน่ะ เพราะวันนี้ฮะ เราทุกคนไม่สามารถจะดีพร้อม 100% ได้นะ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะนำไปแบ่งปันกับผู้คนได้ก็คือ รอยยิ้ม การสบตา การชื่นชมเขา แม้กระทั่งการไม่ตัดสินเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะมันเรื่องของเขา มันชีวิตของเขา เราเพียงเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น การสนทนาครั้งนี้จะราบรื่น และก็จะถูกใจเราและเขาเพียง 1 นาทีเท่านั้นฮะ ขอบคุณทุกคนนะที่ชมช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ สวัสดีฮะ